เกิดขึ้นได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไป หรือว่าคนสนับสนุนคนใดคนหนึ่งไปนะครับ โครงการนี้คือโครงการที่ทุกคนแสดงความรักต่อในหลวงของเรานะครับ โดยผ่านโปสการ์ด โดยผ่านทางด้านรูป ซึ่งรูปทั้งหมดเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด 164 ภาพครับ 82 ภาพเนี่ยจะเป็นภาพของตัวเซเลบเอง หรือว่าดาราคนนั้นเองก็คือเป็น self-portrait นะครับ คือเป็นกิมมิคของงานเรา คือทุกคนเนี่ยจะถ่ายรูปตัวเองทั้งหมดครับ ส่วนอีกหนึ่งรูปเนี่ยจะเป็นรูปในความคิดของพวกเขาว่าถ้าเกิดพูดถึงในหลวงแล้วเนี่ยบุคคลนั้นคิดถึงภาพไหนก็ให้ไปถ่ายมาหรือวาดมา ก็เลยจะทำให้งานทั้งหมดของผมเนี่ยมี 164 ภาพครับ ซึ่งบรรจุอยู่ในกล่องก็มี 3 แบบด้วยกัน อย่างที่คุณลูกเกดได้พูดไปแล้วนะครับ แล้วก็ จริงๆ ผมไม่อยากพูดอะไรมากแล้วผมว่าทุกคนน่าจะรู้ถึงโครงการในหลวงในดวงใจได้ดีแล้ว แต่ว่าสิ่งหนึ่งอย่างที่ผมอยากจะพูดมากที่สุดคือต้องขอขอบคุณครับ ขอขอบคุณจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นดาราทุกคนนะครับที่มาเข้าร่วมโครงการนี้ ทุกคนมาด้วยใจจริงๆ ทุกคนไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเลย มาด้วยใจกันหมดแล้วทุกคนมาด้วยความสุขมาด้วยความ happy ทีมงานทั้งหมดโดนัทที่มาเข้าร่วมกับผม แล้วก็ ช่วยเหลือได้ดีมาก แล้วก็น่ารักมากแล้วก็เต็มที่มาก พี่บอยทีม organize ทั้งหมดนะครับที่มาเข้าร่วมด้วยใจแล้วก็ทุกคนทำด้วยใจจริงๆนะครับ พี่ๆสื่อมวลชนทั้งหมด พี่ๆ magazine ลูกค้านะครับไทยเบฟครับ ถ้าไม่มีไทยเบฟนี่ผมอาจจะ ไม่สามารถเกิดโครงการนี้ได้เลยนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกส่วนจริงๆนะครับ ครับผม
พี่ต่ายพูดหมดแล้วนะคะ <laughs> โดนัทก็ขอขอบคุณทุกๆคนแล้วกันค่ะ เป็นเรื่องที่นัดย้ำทุกครั้งเลยนะคะว่าเราเริ่มต้นโครงการในหลวงในดวงใจจากศูนย์แต่ว่าวันนี้ค่ะมูลค่าของทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นโดนัทไม่สามารถจะ คิดออกมาเป็นมูลค่าได้เลยโดนัทขอบคุณทุกๆคนจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราขอขอบคุณสปอนเซอร์หน่อยนะคะ ก็มี
ครับผมขอขอบคุณนะครับไทยเบเวอเรจนะครับขอขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่ๆทุกคนน่ารักมาก ทุกคนรูปเนี่ยมายังปริ้นด้วยตัวเองด้วยคุณนิติกร ลงทุนมาปริ้นด้วยตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็มีสมาคมช่างภาพนะครับ ที่มาร่วมด้วยมาถ่ายเบื้องหลังมาถ่ายให้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ที่ให้ใช้สถานที่โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยนะครับคือเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ แล้วก็CFG ด้วย B2S ครับ เราจะขายที่ B2S ในวันที่ 15 ธันวาคมนี้นะครับ แล้วก็ SCG Paper ครับ ที่น่ารักมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็ Mac ใช่ครับผม แล้วก็ Mac นะครับ Bad Radio ครับ EFM ครับ Fuji แล้วก็ Epson ครับครับ
จริงๆโดนัทจำได้หมดทุกคนเลยนะคะที่ช่วยสนับสนุนโครงการแต่ว่าต้องขออนุญาตอ่านเพราะว่าไม่อยากจะพลาดใครไปจริงๆนะคะขอบคุณนิตยสารทุกเล่มเลยนะคะที่สนับสนุนพวกเรานะคะ A Day Bulletin Image Volume แพรวสุดสัปดาห์ Honeymoon and Travel Happening แล้วก็ภาพสวยๆในงานนะคะที่ปริ้นโดยคุณนิติกรแล้วโดยได้การสนับสนุนจาก F3 แล้วก็ Inspire นะคะและที่สำคัญเลยนะคะขาดไม่ได้เลยคือพี่ๆสื่อมวลชนที่ช่วยกันทำข่าวพวกเรามาตลอดนะคะวันนี้พวกเรารู้สึกดีใจมากแล้วก็หายเหนื่อยมากแล้วก็เราได้แสดงความสามัคคี กันจริงๆตรงกับที่เราคิดไว้ว่าเราอยากให้ทุกคนมารวมตัวกันทำอะไรเพื่อแสดงความสามัคคีต่อในหลวงค่ะ
ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับ ขอขอบคุณมากๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณด้วยใจนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับแสดงความรักที่ดีต่อในหลวงของเราตลอดไปนะครับ ครับผม
เอาละค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณต่ายและคุณโดนัทด้วยนะคะ น่ารักมากๆที่มาบอก